สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนพอกับผมป๋าเขิงเซิ้งแซบ อีก เด้อครับ มื้อนี้ผม เอา ผักกระถินมาโยนให้หมู เก็บมาจาก อีกบ้านหนึ่งครับ มาโยนให้มันแล้วผมลืมถ่ายเบิ่ง มา ถ่ายเบิ่งตอนมันกิน อันนี้คือผักกระถินครับผมโยนลงไปแล้วนี่ นี่แม่พันธุ์มัน ทางนี้ก็เอาไข่พอมันพอพันธุ์มันก็กินคือกันนี่ ทางนี้ครับ หมูหน่อยมันก็พ่อเล็บๆนี่นะครับ แล้วมันกินอยู่ได้ระวังหัน มันเตกไปอยู่ทางผุ่นเหมือนเลย แลน นี่ครับผักกระถิน เป็นกิ่งเป็นงามันเนาะครับพวกยอดพวก อ่า หน่วยอ่อนๆมันผมก็เด็ดไว้ ที่ว่าจะกินกับปลาแดก แจ่วปลาแดกแจ่วป่นแจ่วปลาหน่อย แซ่บอยู่ครับนี่ ผมก็เอาหยอดเอา กิ่งเอางามันมาให้หมู หมูหน่อยมันก็กินอยู่ระวังหัน แตกโคบโคบมาพี่ <laughs> แล่นไปไสละอีหละ <laughs> เบิ่งครับมันแล่นแล่นแล้วอีหลี ผุ่นผุ่นแตกสวดสวดอยู่ <laughs> มองนี่คือมอง ผม อุดไว้ครับเป็นไม้ อุดไว้ปกติ มันสิแล่นทะลุกันได้ อ่า สอง สองคอกสามคอกนี่มันทะลุกันเลยผมเจาะหูนี่ครับเดี๋ยวผม ยามนั้นผมก็อุดเอาเอาไม้มาค้ำไว้นี่ ใส่อันนี้ งัดงัดค้ำไว้เพราะว่า หมูผูนไปกวนหมูแม่ลูกอ่อนครับ บักนี้มันแล่นตำแต่ตัวเมีย แต่ขันหมูหน่อยมากมันบ่เป็นอย่างไรขันมีตัวเมียมานำมันกวนเขา ก็บ่เป็นกัน เอา นมเอาเนื้อมาให้ลูก ผมก็เลย แยกคอกมัน ให้ตัวเมียมันมาอยู่ต่างหาก กับลูกมันแต่ว่าลูกมันก็แล่นทะลุได้ครับเพราะมันมีปองให้แล่นอยู่ แล่นไปแล่นมาออกกำลังกายของมันแหละมันแล่น เป็นกลุ่มเป็นก้อนแตกสวดสวดใช่ล่ะ ใช่ล่ะ <laughs> มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วล่ะครับมันกินนม แม่มันได้ อุดมสมบูรณ์ดี แม่มันก็อ้วนอยู่ครับ ผมเกลือมันแล้วแหละ เอาเอ่อ เขาเอาห้ามเอา ผัก ต้มเป็นหม้อแล้วครับให้มัน ให้มันแล้ววันนี้ผมก็เลย ไปหักไอ้งาผักกระถินนี่ละมามาให้มันอีกรอบนึง เป็นอาหารเสริมมันบำรุงนมบำรุง ร่างกายของมันมันเลี้ยงลูกครับ มื้อนี้ก็ ต้นเดือนนะครับเนาะวันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่หกที่เจ็ดที่แปดแล้ว หมูก็ได้ยี่สิบกว่ามื้อแล้วครับมันออกวันที่สิบห้ากับสิบหกเนาะ กรกฎานี่ก็ สิงหา ประมาณยี่สิบกว่ามื้อครับ ยี่สิบมื้อได้ล่ะ ยี่สิบมื้อกว่าๆเนี่ยเบิ่งมันแตกแล่นสวดสวด <laughs> สิบตัว กำลังหนาฮักครับ เหลืออยู่สิบตัว หมูสองแม่ได้สิบตัวก็โอเคแล้วครับ มากินนมน้ำกันล่ะครับ ผมสังเกตเบิ่งเวลามันกินนมมัน กินแม่นั่นแน่แม่นี่เนี่ยตัวแม่ก็ปล่อยให้มันกินนะครับมันบ่ได้เลือกว่าตัวใดลูกไผ ตัวใดอันใด คือตัวใดไปดูดแม่ตัวใดมันก็คันมันนอนให้กินนมแล้วมันก็ปล่อยให้กินโลด แปลกคือกันบ่คือเป็ดคือไก่นะครับ ไก่นี่ถ้าบ่แม่นลูกมันมันจิกตายเลยเด้คันมาไก่มัน ไก่แม่ลูกอ่อนน่ะครับสมมุติว่ามีแม่ลูกอ่อนสองแม่ ไป ลูกแยกออกมาเนี่ยจักตัวหนึ่งนี่ แม่อีกแม่หนึ่งมันจิกถิ่มเลยครับมันฟังเสียงแล้วบ่แม่นลูกมัน แต่หมูนี่หมูป่านี่สังเกตบ่เป็นหยัง ตัวใดมากินนมตัวใดก็ได้ผมก็เออคือของมันอยู่ ก็เลยเลี้ยงคู่กันไว้จังซี่แหละครับ มันก็เลยได้ คันสิให้กินนมแต่ตัวน้อยๆนั่นมันก็อย่ามันจ่อยเนาะครับมันก็กินกับ แม่ใหญ่นำแม่น้อยนำ มันก็เลยผสมปนเปกันไปก็เลยเฮ็ดให้ แม่หมูบ่ค่อยจ่อยครับลูกก็อุดมสมบูรณ์อยู่ แม่อ้วนลูกก็อ้วนนำล่ะครับ ถ้าแม่จ่อยลูกก็คือสิจ่อยแหละ <laughs> เอากินเอานี่ กินผักกระถินบางอย่างดีนะวะ สุดยอดเลยยอดใบผักกระถิน มึงมันกัดกินยำ อิ่มแล้วครับผมเอามาแจวปน แต่สี่หายอดผมก็ยังอิ่มเลยผักกระถินผมรู้สึกว่ามันเหนียนท้องคือกันเลย ยำกินหน่วยมันเอามา กินกับนมจอกนมจีนก็ยังอิ่มเลยผักกระถินกันกินหลายๆ มึงมันกินมันก็สิเลี่ยมของมันไปเรื่อยๆแหละครับกินบ่หมดตอนนี้มันก็สิเลี่ยมมึงมันเลียนเลียนเลียนเอาเลียนนี่ล่ะเลียน แตกสวดสวด มื้อนี้จะส่งคืมฟ้าคืมฝนเลยครับ เขาว่าพายุใหญ่สิเขา ช่วงวันหนึ่งก็ลีนมาหน่อยหนึงครับ ลีนมาประมาณ โอ้ย ซัมโบลินแหละลีนแจ๊ะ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 บ่ถึง บ่มีน้ำหมดพอได้ ซุ่มย้อน แต่ว่าครึ้มครับ อาจสิตกมือแรงก็ได้ บรรยากาศดีครับลมเย็นๆ ช่วงแรงๆ หมูแม่ลูกอ่อน กินไปอีละ ตัวนี้กับแม่ลูกอ่อนแม่นึงอันนี้ตัวผู้ครับ ผู้นี้กินอย่างดีคือกัน บึ้งอ่ะมันกัดคำบางไง แซ่บบ่ ตัวผู้มีหดเขียวเลยครับปากมันมีเขียว เอา <laughs> โอเคครับมาอัปเดตหมูหน่อยให้เบิ่งกับหมูแม่ลูกอ่อนกับแม่มันให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ท่าน ติดตามส้ม ตามรับฟังผมเว้าก็ได้ ก็ ผู้ใดเบิ่งผู้ใดฟังอยู่นี่ก็ขอให้ร่ำให้รวยสู่ขู่สู่คนเด้อครับเด้อให้ถูกหวยรวยเบอร์ ให้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามป๋าเขิ่งเซิ้งแซบนี่เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ